โอ้ยเห็ดอะไรสวยจังเลย งามปานดอกไม้ สวย เห็ดหลินจือแต่ไม่รู้หลินจืออะไร อมน้ำ ใหญ่มาก ไม่เก็บนะคะไม่กล้ากินกิน ไม่รู้จักก็ไม่กล้ากินนะคะ สวยเนาะ ว้าวสวย สวยจังคุณสวย อันนี้เป็นเห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งขาแดงเราจะไม่ถอนนะคะเราจะตัดเลย ตัดอย่างนี้ เห็ดผึ้งขาแดงเยอะมากเลยตรงนี้ เนี่ยดูป่า ป่านี้ปีที่แล้วไม่ขึ้นนะเพื่อนๆป่านี้ปีที่แล้วแล้ง ปีนี้ฝนตกขึ้นแล้ว อันนี้เห็ดผึ้งขาแดงนะ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน Boletus edulis edulis อันนี้เก็บ เก็บอันแรก เราต้องขูดเอาดินออกก่อน เดี๋ยวตะกร้าเราจะสกปรกนะคะ ไม่ขูดเยอะหรอกแค่นี้แหละ เห็ดผึ้งหวานนะ เป็น อะไรที่หายากมากเลย เพราะว่าใครๆก็หา เห็ดผึ้งขาแดง <laughs> ไม่มีใครเอาเลยเพื่อนๆนี่สวยไหม นี่ นี่ตรงนี้ อันนี้เห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งกัสตาญาเขาที่นี่เขาเรียก <laughs> กัสตาญามันจะเล็กจะเล็กจะเล็กกว่าเห็ดผึ้งหวานเนาะ ดูบรรยากาศ นี่ บรรยากาศวันนี้มีแดดนะเพื่อนๆแต่ตอนเย็นฝนตกคือเก่า ตอนเย็น มีแต่ภูเขานั่นเนี่ย ที่หาอยู่นี่ที่หาเห็ดอยู่นี่อยู่เขตสเปนนะ เดี๋ยวถ้าเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆมันก็จะไปถึง เขตพรมแดน ประเทศฝรั่งเศสเนาะ เราก็จะข้ามไปนะ ข้ามไปหาเห็ดอันนี้เห็ดผึ้งมันจะเกิดใต้ต้นสนแบบนี้นะเพื่อนๆ
Hello.
<laughs> คนพามา
I'm looking for mu- mushroom.
มัชรูม
Mushroom.
เนี่ยเขาเห็น เขาเห็นดอกน้อยนี่ ดอกนิดๆนี่ดอกกระจิบริด ดอกน้อยๆมันกำลังขึ้นนะเพื่อน อันนี้ เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งเบบี เห็ดผึ้งเบบีนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เออ ไหนดูสิ <laughs> ได้แค่นี้เลย
Los otros no son, ¿eh? Solo uno.
ฝรั่งบอกว่ามีมีอยู่เห็ด มีอยู่เห็ดเดียว มีเห็ดเดียวตรงนี้ อยู่ไหนวะ <laughs> มองไม่เห็น นี่ นี่ นี่เห็ดผึ้งนะ อันโน้นเห็ดพิษ <laughs> เห็นไหมเห็ดพิษ แถวนี้ก็มีแต่ ต้นสนแบบนี้แหละเพื่อนๆเห็ดเขาจะชอบขึ้นแบบนี้แต่อากาศต้องได้ด้วยนะ อากาศต้องแบบว่าเย็นหน่อยนะถ้าอากาศร้อนๆจะไม่ขึ้นเนาะ แล้วฝนต้องดีด้วย ฝั่งนู้น เห็นไหมต้นนู้น ต้นอยู่นู้น ไปอีกหน่อยก็ประเทศฝรั่งเศสเนาะเป็นเขตแดนเฉยๆไม่ใช่หมู่บ้านอะไรนะเป็นเป็นเขตแดนเฉยๆ ไปเราหาเห็ดกัน พี่แดงก็เจอแล้วแหละเพื่อนๆดอกใหญ่เลย ดอกอย่างงามเลยเห็นไหมเห็นไหมใครเห็นไหมนี่นี่ อันนี้เห็ดผึ้งหวานนะโอ้โหดอกแน่นมากเลย โอ้ดอกสวยจริง ต้องถ่ายรูปก่อนนะคะ เรามาเก็บกันเนาะเพื่อน ดอกใหญ่มาก โอ้ ดอกสวยมากเลย เห็นไหม เห็นไหม เราเจอเราไปเก็บอีกดอกหนึ่งอยู่นู่น เห็นยัง เห็นยังโอ้ได้แต่ดอกประมาณนี้นะเพื่อนๆสุดยอดเลย แล้วดอกมันยังไม่แก่นมันเพิ่งขึ้น เห็ดมันเพิ่งเริ่มขึ้นดูดูดูหลุม ดูหลุมเห็ด โอ้ยดอกนี้เริ่มเทิมเลย นี่นี่ โอ้ยสวยมากเลย นี่ ยิงดูดูดู สวยจริงๆ สองดอกเนี่ย สองดอกนี่ก็ได้แกงหนึ่งแล้วเพื่อนๆสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปหาต่อเนาะ คนเยอะมากเลยเพื่อนๆวันนี้ คนเยอะจริงๆนี่ อุ้ยดอกนี้สวยงามอร่ามตามากเลยวะ เห็นปะ จริงๆเลยสวยเธอสวยจังเลย เดี๋ยวเรามาเก็บ อืม สวยขนาดนี้จะหวานขนาดไหน นี่ นี่ใครบอกว่าไม่ได้นี่ เต็มตะกร้า นี่อยู่ชายแดนประเทศฝรั่งเศสนะเพื่อนๆลมแรงมากหนาว หนาวด้วย พอดีมาเจอ นี่ มาเจอ เห็ดผึ้งหวาน สวยไหม โอเคนี่มี มีทากจะมาแย่งกินนะ อันนี้ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่นะ คิดว่ามันไม่ใช่อะเพื่อนๆพอพอส่องไปส่องมามันใช่เว้ย มันเล็ก มันเล็กมันเล็กเนี่ย นี่ อันนี้ก็ใช่นะเพื่อนๆอันนี้พี่มา พี่แกะดูพี่นึกว่ามันไม่ใช่ไงมันก็เลย มันก็เลยหัวหลุด อืม แกะยากแท้ ต้นอ่อนมากเลย ต้นอ่อนมากเลย อันนี้เห็ดขาแดงดอกเริ่มเทิม
No.
อืม
Tiene muy abajo también un poquito,
โว้ยเนาะ
¿no?
เด็ดเป็นเด็ดตี สวยไหม ดอกน้อยแต่ทากแย่ง ทากแย่งกินของแม่ซะแล้ว นี่
Bueno, pero vamos a
ตะนุตะมิตะมุตะมิตะมิตะมุ นั่ง จิ้มแต่เข็มทิศเลยเธอ นี่ อันนี้คู่เฟด คู่เฟดน้อย อันนี้ตอนขากลับเลยนะทุกคน ขากลับบ้านนะ เจอคู่เฟดน้อย
Öyle.
อืมเจ้าตัวน้อยน่ารักคิงๆเลย เจ้าตัวน้อย นี่ เพิ่งเกิด เห็ดทั้งหมดเก็บได้วันนี้เนาะเฉพาะเห็ดผึ้งหวานนะ น่าจะได้ยี่สิบดอกยี่สิบดอกนะ แต่ว่าไม่รวมเห็ด ผึ้งขาแดงเห็ดอื่นๆได้เยอะเลยเพื่อนเห็ดผึ้งขาแดงเต็มเต็มกระเป๋าเป้เลยนะทุกคนกระเป๋าเป้อยู่เนาะ เต็มเอียดเลยนะ เดี๋ยวพี่แดงจะมาตัดนะมาทำความสะอาดขาเห็ดเนาะ เราทำความสะอาดขาเห็ดให้มันอยู่ในป่านี่แหละเพราะว่าเขาจะได้มีเชื้อเกิดขึ้นใหม่อีกในปีหน้าเนาะทุกคน เดี๋ยวเริ่มต้นจากอันใหญ่อันนี้ใหญ่สุด อันนี้สวยมากเลยเห็นปะ เราก็ตัดแค่ เฉือนบางๆ เฉือนเอาแค่แค่รากดินออกพอ ไม่ถนัดตัดแบบฝรั่งเราต้องตัดแบบไทยๆเราเนี่ย ฝรั่งเขาจะเอามีดเข้าหาตัวนะ แต่คนไทยเราจะเอาเอามีดออกนอกตัว ประมาณนี้ มีดไม่ค่อยคมวันนี้พี่แดงทำมีดหายด้วยเลย ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปล้างที่บ้านอีก สวยไหมสวยไหมสวยนะจ๊ะ ดอกนี้สุดท้ายแล้ว จริงๆแล้วตัดขาเห็ดมันหนุกดีนะทุกคน มันสนุกดีนะ ตัดขาเห็ดผึ้งนะ โดยเฉพาะขาเห็ดผึ้งนี่ ตัดแล้ว สนุกเวอร์ ใส่ตะกร้ากันนะ จัดตะกร้าจะได้สวยๆสะอาดๆนะ ตะกร้าเราจะได้ไม่สกปรก จะได้ไม่สกปรก สวยๆเลย อันนี้ดอกน้อยเนี่ยอร่อยอร่อยนะทุกคน ดอกน้อยๆตะมุตะมินะนั่นอร่อย นี่ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ อันนี้เฉพาะเห็ดผึ้งนะ เฉพาะเห็ดผึ้งหวานนะ ไม่เกี่ยวกับเห็ดผึ้งขาแดงหรือว่าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเกาลัด หรือว่าเห็ดอื่นๆนะไม่เกี่ยวอันนี้ เห็ดเฉพาะเห็ดผึ้งหวานอย่างเดียว ส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาไปโรยที่ป่าเนาะ เอาไปไว้ใต้ต้นสน วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วเนาะ มาตั้งแต่แปดโมงเช้า ตอนนี้บ่ายสี่โมงเย็นแล้ว เห็นไหม นี่ทางนะคะ ทางกลับบ้าน บรรยากาศมีแต่ภูเขา ไม่มีบ้านคนนะแถวนี้ภูเขา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Yeah, hello.
คนนั่งคอยจะหลับเลย นี่ดูวิววิว อันนี้ทางขึ้นไปนะ นี่ทางขึ้นไป ส่วนทางนี้ทางกลับ นะทางกลับบ้าน ต้องเดินอีก ประมาณ เกือบสองกิโลนะเพื่อนๆเดินลงไปอีก เพราะว่ารถมันขึ้นไม่ได้เนาะก็ไม่ให้รถขึ้นนะ เออเดินขึ้นได้อย่างเดียวนอกจากเขาคนที่เขามีธุระ อย่างเช่นพวก ขึ้นมาทำ อะไรเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาขึ้นได้นะรถแต่ว่ารถ ชาวบ้านทั่วไปขึ้นไม่ได้นะทุกคน ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะจ๊ะชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ได้เห็ดผึ้งประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า